ชวนทำหัวไชโป๊ตุ๋นกระดูกหมูค่ะ หรือใช้เนื้อหมูก็ได้นะคะ เมนูนี้เพื่อนๆเคยทำกันไหมคะ ที่บ้านพี่โต้งจะชอบกินมากๆเลย เราจะตุ๋นกระดูกนะคะ หมูให้หอมๆค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชี หลังจากนั้นเราก็จะนำหัวไชโป๊ไปแช่น้ำแล้วก็ล้างความเค็มออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำมาตุ๋นรวมกัน เขาก็จะมีรสชาติหอมๆเลยค่ะ กับเนื้อกระดูกหมูที่เราตุ๋นลงไป แล้วก็มีกลิ่นของรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆจนเนื้อหมูนั้นนุ่ม หัวไชโป๊ก็จะนิ่มเหมือนกันค่ะ เราก็จะไม่เค็มมากนะคะ ใช้เวลาตุ๋นนานหน่อยค่ะ รสชาติเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย มีกลิ่นของผักที่เขาดองนั่นเองค่ะ หัวไชโป๊นี้ก็นำไปดองนั่นเอง ก็เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งค่ะ ตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ น้ำซุปเขาก็จะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ ถ้าจะไม่ให้เค็มนะคะ เราจะต้องแช่หัวไชโป๊ไว้ในน้ำเปล่านานๆซะก่อน หลังจากนั้นก็นำไปหั่นแล้วก็ล้างหลายๆรอบเลยค่ะ ความเค็มก็จะออกไป พอตุ๋นได้ที่แล้วเนี่ยรสชาติเขากลมกล่อมมากๆเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเข้ากันมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่พี่โต้งพาหิว อยากมาชวนเพื่อนๆทุกคนมาลองทำ แล้วก็ลองชิมไปด้วยกันค่ะ ถ้าอากาศเย็นๆหรือว่าหลังฝนตกเนี่ย เมนูร้อนๆแบบนี้ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ หัวไชโป๊ตุ๋นกระดูกหมูนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าอะไรดี บางบ้านก็จะเรียกว่าผักกาดเค็มอยู่เหมือนกันนะคะ